นี่ค่ะ เครื่องแกงก็จะมีหอมนะคะ มีหอม มีพริกสด แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะตำนะคะ
น็อต น็อต หิวแล้ว เออ พาไปกินข้าวหน่อย
นะคะ จากช่อง Eeds channel ค่ะ วันนี้พาทุกคนมาพบกับแกงเปรอะแล้วก็หมกหน่อไม้ใส่หมูสับนะคะทุกคน อารมณ์แบบนั่งๆ แล้วอยากกินพอดีอ่านหนังสืออยู่นะคะ แล้วก็บ่นกับแม่ว่าอยากกินต้มหน่อไม้นะคะ อยากกินแกงเปรอะใส่หน่อไม้ แล้วก็หมกหน่อไม้แบบอีสานใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็แม่เข้าสวนไปแล้วก็หามาให้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวอันนี้แม่ปอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีหน้าที่เหลือแค่สับแล้วก็เอาไปต้มค่ะ แล้วก็วันนี้ที่บ้านนะคะ ผักที่จะทำแกงเปรอะอะค่ะ มีไม่เยอะก็เลยต้องไปตลาดแล้วก็ไปซื้อนะคะ เมื่อกี้ไปตลาดมาแล้ว เดี๋ยวได้ผักอะไรมาบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ อะไรวะ นี่ค่ะ ที่ได้มาก็คือมีใบยะนาง แมงลัก ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชีลาวนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มทำสับหน่อไม้ให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ หน่อไม้ที่สับไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะสับต่อให้เสร็จแล้วก็เอาไปต้มกันเลยนะคะทุกคน ค่ะ ไปสับกันต่อเลย สวัสดีค่ะทุกคน อีทเองนะคะ จากช่อง Eeds channel ค่ะ วันนี้อยู่บ้านแม่ค่ะ อยู่บ้านสวนนะทุกคน วันเนี้ยจะบอกว่า <laughs> อีทมีคอนเทนต์นะที่จะทำ แล้วไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตเลยนะทุกคน นั่นก็คือ การทำแกงเปรอะหรือแกงหน่อไม้อะ แกงเปรอะหรือแกงหน่อไม้อะทุกคน ที่แบบว่าใส่เหมือนอีสานนะคะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ข้าวคั่วอะไรเงี้ย แล้วมันมีเรื่องตลกอยู่ว่า เดี๋ยวคุยไปพูดไปคุยไปนะ มันมีเรื่องตลกอยู่ว่า คืออีทอะทำไม่เป็นใช่ไหม ใครก็ทำไม่เป็น เพราะเราเป็นคนใต้ แล้วคราวเนี้ยอีทก็เลยถามแม่ว่ามีหน่อไม้ไหม แม่บอกว่าไม่มี แต่พอแม่เข้าไปในสวนนะ แม่ได้หน่อไม้มาทุกคน แล้วคราวนี้อีทก็เลย ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะ ยันตอนเนี้ยค่ะ บ่ายโมงไปละของอีกวันหนึ่ง ยังไม่ไหนเลย แต่ก็จะทำให้ได้ ก็จะพยายามทำให้ได้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนะคะ แล้วก็บ้านสวนอีกแล้วค่ะ ข้างหลังมันเป็นสวนพริกนะทุกคน ข้างบนน้องมัดหมี่จะอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยก็จะมาทำคอนเทนต์คนเดียว น้องมัดหมี่ไม่ลงมาด้วยนะ น้องมัดหมี่บอกแม่อีทมันนานมากอะไรอย่างเงี้ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อีทเตรียมผักอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเดี๋ยวอีทก็จะทำอะไรนะ แอ๊บไหมอะ ที่แบบห่อใส่ใบตองอะทุกคน ก็อ่ะ ลองดูนะ คนใต้ทำอาหารอีสานครั้งแรก เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคน เป็นกำลังใจอีทด้วยนะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ โอเค ก็อันดับแรกเลยนะทุกคน หลังจากที่เตรียมผักเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาเตรียมเครื่องแกงนะคะ โดยการใช้ตะไคร้นะคะ ซึ่งตะไคร้เราก็ปลูกเองเนาะ ทีนี้อีทจะต้องหาวิธีในการตัดตะไคร้ เพราะแม่ปลูกผักไว้เต็มเยอะมากเลยทุกคน คือผักอะมันเยอะนะ แล้วก็รกก็เยอะเหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวขอตัดตะไคร้ก่อนนะคะ ได้มาแล้วค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นพริกของแม่นะทุกคนเนี่ยค่ะ ที่ยังไม่เสร็จอยู่ อีทก็เดินเออระเหยของอีทไปเรื่อยๆนะทุกคน เดินดูนั่นดูนี่ ตัดนั่นตัดนี่ 1 วันละค่ะ ยังไม่ได้เลย ตอนนี้โดนล้อไปทั้งวงตระกูล <laughs> ว่าแกงบ้าอะไรยังไม่เสร็จ ไปซื้อ 50 บาทได้กินตั้งนานแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันต่อ เราต้องลบคำสบประมาทให้ได้นะคะ
หรอยแหละ แต่ว่าไม่เหมือนกับทำปานนี้ เดี๋ยวที่พวก
ไม่เจ็บ ไม่เห็นท่าเห็นถึง
เอาครบปะ
ชอบมือเจ้า เปรี้ยวมาอันเหมือนจะเต้นนุ่มจีนกาด
ไม่เกี่ยว
เห็นไหมว่าหมดแล้ว
เดี๋ยวยังตั้งหลายขวด ตีอยู่เก้า
มือว่ามันไม่รู้ว่าในลังมันมี
แต่ไม่บอกแล้วมันเดี๋ยวต้นใจดูไปหาสั่งเลย หน่วยเข้าใจอยู่ในห้องเก็บของอยู่เลย
โน้มมา เออ ตักกี่มาใส่
โมโห
ยังเออ
ก็ยังกันลุย
เจ้านกนะ
ค่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็แกงเปรอะหน่อไม้อีทก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ มาพักเบรกด้วยการทานยำขนมจีนปลาทูแล้วก็คอหมูย่างกันก่อนนะคะทุกคน เอาเป็นว่าอีทจะพยายามกันต่อไปนะคะ ในการทำแกงเปรอะนะทุกคน เป็นกำลังใจให้อีทด้วย ไม่รู้ว่าจะเสร็จกันกี่โมงกี่ยามจ้า ไม่เคยทำแต่อยากกินค่ะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นใบย่านางนะ แล้วก็ใส่น้ำมาแล้วนะ นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ในการที่จะขยำน้ำใบย่านางด้วยมือนะคะ ไม่เคยทำมาก่อน เดี๋ยวเราจะมาขยำใบย่านางกันนะคะ ไปเลยค่ะ ไปขยำกันต่อเลย ค่ะทุกคน ก็จะเป็นการขยี้ ขยำ มันแท่ง ช่วยหน่อย ทำไมมันทำยากอ่ะ
มันคืออะไร ไหนว่าจิ้ม จิ้มมา
ไม่มีครก
เดี๋ยวนะ
เผ็ด
เดี๋ยวพี่จะซื้อ
ไม่เอา หนุ่ยตำต้มหน่อไม้ ต้มใบย่านางไว้กินกันคุณแม่
มากับผมต้องเผ็ด เราต้องใส่ดีดี
ก็ใบย่านาง น้ำต้มใบย่านาง หน่อไม้ต้มใบย่านางไม่เผ็ด
มาเลยล้าง ต้มเฉยๆ เลยนะ ก็ไม่ต้องใส่ดี ไม่ใส่เผ็ด
ต้มไว้กินกับน้ำพริกก็ได้ ต้มไว้สักนาน
อ๋อ ต้ม
ใช่
ใบย่านางก็ไว้ให้เฉยๆ
เดี๋ยวค่อยปั่น เดี๋ยวขยี้ให้มันละเอียดก่อน เดี๋ยวเครื่องปั่นมันมีผัก
อ๋อ ต้องใส่น้ำด้วย
ก็ต้องใส่น้ำ
ไม่ต้องใส่ แต่พี่ยำไม่เหนียว มันยำยากเลย ทำไม่ใช่
ไม่ทันแล้ว ใหญ่เจ้า
มันพี่ยำแบบไม่ต้องใส่น้ำ
ไม่ทันแล้ว
ยำยาก มันดิบ มันดิบ เออ ดิบดี
ไม่ทันแล้ว
มันจะออกน้ำของมันเองนะ เออ ใส่น้ำแล้วมัน
คือใส่น้ำก็ได้กัน ไม่ใช่เหรอ
เราต้องใส่ทีหลัง อันนี้เราแบบไม่ให้เป็นน้ำแบบนั้นนะ เรายำ เราไม่ขายยำโอ่เราไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ถึงเราได้ยำโอ่ดี เราก็รู้ดีว่า เออ ยำโอ่ดี
เออ ยำโอ่ดีนะเนี่ย
เออ ก็ใส่น้ำ ไม่ต้องใส่ เรารู้
ไม่ปืนหน่อยกินเอง
นี่ใส่ที่หอมยำยา มันเก๋นะ ว่าถ้าที่มันเลี้ยง
ครกมันเผ็ดอ่ะ จะให้ใบละเอียดว่านี้ก่อนนะ ถึงเดี๋ยวเอาไปปั่นนี่
เออ ให้ปั่นนั้นได้
เออ เอาไปปั่น แต่ต้องให้
มันนวลๆ นะ เออ ได้อยู่
โอเค ไปปั่นต่อนะคะ ค่ะทุกคน อันดับแรกเดี๋ยวอีจะทำการทำข้าวคั่วก่อนนะคะ ก็จะเป็นแม่แช่ข้าวเหนียวไว้เมื่อวานนะคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการคั่วนะคะ ก็จะเป็นข้าวที่แม่แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะทุกคน ออกมาเดินอยู่ข้างนอกนะ ครัวนอกบ้านอีกแล้วค่ะทุกคน ก็เราจะทำการคั่วข้าวนะคะ พ่อบอกว่าข้าวคั่วเนี่ยค่ะ จะคั่วให้อร่อยนะ มันจะต้องคั่วให้แบบแห้งไปจนเกือบไหม้อะค่ะ แล้วมันจะมีกลิ่นหอม นี่จะขอทำการคั่วข้าวไว้ก่อนนะคะทุกคน คั่วจนกว่าแห้งเลยนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าให้เอาข้าวสารหรือให้เอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำใช่ไหม แล้วถึงเอามาทำคั่วเนี่ย แล้วทำไมของอีทมันอยู่อย่างเงี้ยทุกคน ทำไมมันไม่ร่วนเหมือนของชาวบ้านเขา เริ่มจะถอดใจจาก <laughs> ทำอาหารอีสานที่หนูไม่เคยทำ หรือว่ามันใช้ได้ละ เดี๋ยวเราต้องคั่วให้มันแห้งอีกนิดนึงใช่ไหม แล้วเราต้องคั่วให้มันร่วนถูกปะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพยายามกันต่อไปนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอีลองคั่วดูอีกทีนะ ทุกคนคะ ด้วยความว่ากลัวจะผิดพลาดนะ แล้วก็กลัวข้าวคั่วจะไม่พอ นี่ค่ะ เห็นที่เป็นเรียงเม็ดสวยๆ นี่ไหมคะ อีไปเอาข้าวสวยมาใส่อะทุกคน แล้วก็พ่อบอกว่าจะต้องคั่วให้แบบออกแดงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เกือบๆ ไหม้อะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะหอม นี่ค่ะ ก็ในนี้มีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ทั้งข้าวเจ้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตำกันแล้วก็ไปทำลำดับต่อไปเลยค่ะ วันนี้เราจะทำสองเมนูนะคะ ก็คือหมกหมูหน่อไม้ แล้วก็ทำแกงเปรอะหน่อไม้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีอื่นกันต่อค่ะ เรามาเริ่มดูส่วนผสมกันเลยนะ เครื่องแกงก็จะมีนี่ค่ะ หอมหัวใหญ่ พริกแห้ง พริกสด แล้วก็ตะไคร้หั่นแล้วนะคะ ใบแมงลักค่ะ ผักชีใบเลื่อย ผักชีลาว ต้นหอม โหระพา ใบชะพลู ตำลึง ใบชะอมนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ใบตำลึงค่ะทุกคน ก็คือผักตรงนี้แล้วแต่ว่าใครจะเลือกใส่อะไรนะ อีก็จะใส่ตามนี้ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องแกงกันก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทำกันอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไปขั้นตอนการปรุงเลยนะ เนี่ยค่ะ เอาสามอย่างสี่อย่างเนี่ยค่ะ ไปโขลกรวมกันนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องแกงก็จะมีหอมนะคะ มีหอม มีพริกสด แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะตำนะคะ ทุกคน นี่ก็ตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็คืออีตำแค่พอหยาบๆ นะคะทุกคน เพื่อที่จะให้ได้ texture ของมันนะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะแบ่งเครื่องครกนี้ออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือจะทำแกงหน่อไม้หรือแกงเปรอะนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะไปทำเป็นหมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะทุกคน นี่ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็มาแล้วค่ะ นี่คือหมูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนกันเลยค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ หม้อแรกก็ตั้งไฟแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นน้ำใบย่านางที่อีทคั้นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะทุกคน เดี๋ยวอีทจะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่เครื่องแกงที่ตำลงไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอจนไฟเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ เดี๋ยวรอไฟเดือดอีกนิดนึงค่ะ ระหว่างรอไฟเดือดนะทุกคน อีทก็จะพามาดูหน่อไม้นี่ค่ะ หน่อไม้เมื่อวานนะคะ ที่อีทสับแล้วก็ต้มใบย่านางไว้นะคะทุกคน อันนี้คือสามารถจิ้มกับน้ำพริกได้เลยนะ เพราะว่าเป็นหน่อไม้ต้มใบย่านางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งส่วนหนึ่งไปทำแอ๊บหมู เอ้ย ไปทำหมกหน่อไม้หมูนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปทำเป็นแกงเปรอะค่ะ เดี๋ยวน้ำแกงเริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมหน่อไม้เอาไปใส่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาหน่อไม้ใส่กันก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน อีทใส่หน่อไม้ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวรอแกงเขาเดือดอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปรุงรสต่อนะคะ ด้วยข้าวเบือแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็จะใส่ผักอื่นๆลงไปด้วยจ้า ทำเป็นหม้อเล็กๆนะคะ แล้วก็แกงเปรอะหน่อไม้ น้ำแกงก็จะไม่เยอะมากนักนะคะทุกคน ตอนนี้น้ำแกงเริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นี่ค่ะ น้ำปลาร้าลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อความหอม แต่แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ นี่ค่ะทุกคน น้ำปลาอีทใส่ไปแค่นี้นะคะ เพียงช้อนโต๊ะเดียวอะค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วค่ะ แล้วก็แม่มาแล้วด้วย เดี๋ยวไปดูตอนทำเสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ครั้งแรกในชีวิตนะคะ แกงหน่อไม้ แกงแบบอีสานนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูนะ ที่เตรียมของไว้แล้ว แต่ว่าน่าจะไม่ทำแล้วค่ะวันนี้ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว แค่เดี๋ยวไปเจอกันวันพรุ่งนี้ในการทำหมกหน่อไม้นะคะ คือหน้าตาของแกงหน่อไม้หรือแกงเปรอะที่อีททำนะคะทุกคน นี่ค่ะ กว่าจะได้กินนะคะ ตอนนี้เป็นเวลานี่ค่ะ 2 ทุ่ม 40 นาทีนะคะ ของวันที่ 31 กรกฎาคม วันหวยออกค่ะ พอดีอีทติดภารกิจนี่ค่ะทุกคน หนังสืออีกแล้วค่ะ เอกสารเต็มพึบเลยนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาทานข้าวค่ะ ตั้งแต่ตอนเย็น บวกกับว่า หลานนะคะมาอยู่ น้องมัดหมี่มาอยู่นะคะ แล้วก็ซื้อของในร้านสีเขียวอะค่ะ มากินเยอะไปหน่อย ก็เลยทำให้อิ่มท้องนะคะ และตอนนี้จะ 3 ทุ่มแล้วค่ะ หิว หิว หิวจัดมาก ก็เลยนี่ค่ะ มานั่งทานนะ ก็คลิปนี้มาคลิปสั้นๆนะคะทุกคน ด้วยความตั้งใจว่าอีทอยากกินแกงหน่อไม้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ที่นี่เป็นทางใต้นะคะ ไม่ใช่ภาคอีสานต้นตำรับของการทำอะนะคะ แล้วเชื่อไหม ร้อยละ 95 เลยทุกคน ทุกร้านเลยนะที่ไปกินที่ไปซื้อนะคะ เค็มทุกร้านเลย อีทก็เลยอยากทำเอง อยากลองทำเองค่ะ ปรากฏว่ากว่าจะเสร็จนะทุกคน 24 ชั่วโมงกว่าค่ะ กว่าจะได้ทาน ก็อร่อยนะ แต่ถ้าให้ทำอีกคงไม่ละค่ะ ก็คงจะยอมไปซื้อกินเค็มๆนั่นแหละทุกคน โอเคค่ะ ชอบคลิปนี้อีทฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวอีทมีโปรแกรมหมกหน่อไม้นะทุกคน หมกหน่อไม้ค่ะ เพราะอีททำเครื่องปรุงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่มีเวลาหมกนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปค่อยว่ากันค่ะ ของที่หมกทั้งหมดแช่ตู้เย็นไว้แล้ว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ หมกหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้มาผสมกับใบยะนางนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ ใส่อันนี้ด้วย โอเค เราไปดูวิธีการทำกันต่อเลยนะคะ